เมื่อกี้คุณธนกรพูดเรื่องน่าสนใจนะครับ นั่นคือเรื่องของการเยียวยาการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มใหญ่ ซึ่งเราพูดกันมานานว่าในการแก้ปัญหาโควิดของรัฐบาลนั้นมีคนหลายกลุ่ม ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจริง ๆ แต่ว่ามาตรการในการเยียวยา 5,000 ของรัฐบาลนั้นยังไปไม่ถึงนะครับ มี 3 กลุ่มซึ่ง น่ากังวลแล้วก็น่าห่วงนั่นคือกลุ่มนักมวยนะครับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มนักดนตรีนะครับแล้วกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่เป็นหมอลำเป็นลิเกต่างๆ 3 กลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนจำนวนมากนะครับแต่ว่าณเวลานี้มาตรการเยียวยาของรัฐบาลนั้นมันไม่ครอบคลุมถึงนักมวยนะครับไม่ครอบคลุมถึงนักดนตรี ไม่ครอบคลุมถึงกลุ่มลิเก จริงๆ ผมอยากจะขยายความด้วยซ้ำไปว่า ตอนนี้รัฐบาลมีมาตรการที่จะดูแลกลุ่มนักมวย กลุ่มลิเก กลุ่มนักดนตรีแล้วนะครับแต่อยากจะให้รัฐบาลขยายความช่วยเหลือครอบคลุมไปถึงคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงโดยเฉพาะอุตสาหกรรมกลางคืนทั้งหมดนอกจากนักดนตรีนอกจากลิเก นอกจากหมอลำนะครับอยากจะให้ครอบคลุมไปถึงคนที่ทำอาชีพเป็นหางเครื่องด้วย เป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับเป็นรถตามงานวัดต่างๆด้วยนะครับเป็นนักร้องหนังตะลุงเพลงพื้นบ้านต่างๆด้วยเพราะว่าคนทั้งหมดหากินไม่ได้หมดเนื่องจากคำสั่งของรัฐบาลหรือแม้กระทั่งคนทำรถเครื่องเสียงนะครับรถไฟสำหรับงานแสดงแสงสีต่างๆนะครับตอนนี้มีการขยับแล้วนะครับว่ารัฐบาลจะขยายมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาให้ครอบคลุมถึงนักมวยลิเกลำตัดนะครับ3กลุ่มนี้จะได้เยียวยา 5,000 เป็นเวลา 3 เดือนนะครับแต่ว่าผมขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่าขยายจากลิเกลำตัดให้ครอบคลุมถึงคนกลางคืนนะครับนักดนตรีหางเครื่องแดนเซอร์คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ทั้งหมดเพราะเมื่อเยียวยาลิเกลำตัดได้ก็ควรจะเยียวยาคนกลางคืนนักดนตรีหางเครื่องนะครับแดนเซอร์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับไปลองไล่เลียงดูนะครับนี่เป็นความคืบหน้าซึ่งก็ต้องชื่นชมบทบาทของกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับคุณจุติไกรฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์คนก็วิจารณ์เยอะว่าไม่ค่อยทำงานอะไรแต่ว่าเรื่องนี้ทำดีนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมจะเข้ามารับช่วงในการดูแล3กลุ่มคือนักมวยลิเกลำตัด 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนแล้วเพราะฉะนั้นฝากคุณจุติไกรฤกษ์หรือประชาธิปัตย์ไปกดดันคุณจุติไกรฤกษ์หน่อยนะครับขยายความช่วยเหลือจากลิเกลำตัดไปยังกลุ่มนักดนตรีและกลุ่มคนกลางคืนทั้งหมดนะครับช่วยทำให้ดีนะครับเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาที่ไม่ครอบคลุมมีอีกกลุ่มใหญ่ซึ่งสังคมวิพากษ์ วิจารณ์มากขึ้นเรื่อยๆก็คือคนที่ไม่ได้เยียวยา 5,000 นะครับเนื่องจากเขามีประกันสังคมแต่ประกันสังคมนั้นต้องยอมรับว่าเป็นกองทุนซึ่งช่วยเหลือประชาชนอย่างล่าช้าที่สุดเทียบได้กับว่าถ้าเกิดเอาเต่าไปปล่อยที่กรุงเทพนะครับแล้วให้เต่าเดินไปถึงเชียงใหม่นั้นบางทีการที่เต่าจะคลานจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่อาจจะเร็วกว่าความช่วยเหลือของประกันสังคมช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานเนื่องจากวิกฤตโควิดด้วยซ้ำไปทั้งที่ประกันสังคมนั้นเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายทุกเดือนจากภาษีของประชาชนจากเงินเดือนของประชาชนนะครับตอนนี้มีคนตั้งคำถามเยอะว่าประกันสังคมเอาเงินเราหายไปไหนไม่ว่าจะเป็น พรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับคุณจิรายุนะครับหรือว่าใครต่อใครหลายๆคนหรือแม้กระทั่งคุณเทพไทยเสนพงศ์พรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาถล่มเรื่องประกันสังคมด้วยเหมือนกันนะครับตั้งคำถามคล้ายๆกันว่า 1 เงินประกันสังคมหายไปไหน 2 คือทำไมการจ่ายเงินประกันสังคมมันล่าช้าเหลือเกินและ 3 เป็นไปได้หรือไม่ว่าความล่าช้าในการจ่ายเงินกองทุนประกันสังคมนั้นมันเกิดจากการที่กองทุนประกันสังคมเอาเงินไปใช้เอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในการซื้อพันธบัตรในการทำตลาดหุ้นต่างๆแล้วตอนนี้ตลาดหุ้นมันตกตลาดพันธบัตรมันผันผวนมันปั่นป่วนจนกระทั่งกองทุนประกันสังคมซึ่งที่ผ่านมาต้องถือว่าเป็นกองทุนที่ performance หรือการดำเนินงานค่อนข้างดีนะครับได้กำไรค่อนข้างมากนั้นตอนนี้เผชิญปัญหาว่าถ้าขายหุ้นถ้าขายพันธบัตรต่างๆนั้นจะเกิดภาวะของการขาดทุนก็เลยไม่กล้าขายนะครับเป็นเรื่องที่หลายคนเริ่มประเมินกันว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเอาประกันสังคมนั้นเอาเงินเราไปลงทุนแล้วตอนนี้เนี่ยขายไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อขายไม่ได้เนี่ยก็เลยไม่มีเงินมาคืนผู้ประกันตนแล้วทำให้คนที่ทำประกันสังคมนั้นกลายเป็นกลุ่มซึ่งไม่ได้รับการเยียวยาสักทีหนึ่งผมจำได้นะครับว่าคุณจักรพันธ์ชูเพชรอดีตกปปส.ชื่อในวงการคนแซวกันจาก5 ปริญญาแต่ตอนนี้แกเป็นเลขารัฐมนตรีแรงงานหม่อมเต่าไปแล้วเนี่ยเคยพูดนะครับต้นเมษาว่า ภายในเมษาเนี่ยเรื่องประกันสังคมทุกคนจะได้หมดแต่ตอนนี้มันถึงพฤษภาแล้วคนยังไม่ได้นะครับแล้วก็คุณจักรก็น่าจะอธิบายกับสังคมว่าทำไมผ่านมา1 เดือนมันไม่เกิดอย่างที่เลขารัฐมนตรีแรงงานพูดไว้นะครับเพราะฉะนั้นความล่าช้าในการเยียวยาคนที่ทำประกันสังคมนั้นถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมากนะครับนายจ้างกับกระทรวงแรงงานมีอาการของการโทษกันไปเองนายจ้างบางกลุ่มโทษว่า ไม่มีความคืบหน้าเรื่องประกันสังคมทั้งที่นายจ้างเอาชื่อลูกจ้างไปยื่นให้กับกระทรวงแรงงานยื่นให้กับกองทุนประกันสังคมแล้วขณะที่กองทุนประกันสังคมเวลาซุบซิบนินทาก็จะมักพูดผ่านสื่อว่านายจ้างประมาณ 540,000 รายนั้นไม่ยอมยื่นรับรองการหยุดงานของลูกจ้างไปยังประกันสังคมจนทำให้ลูกจ้างไม่ได้เงินช่วยเหลือจากกองทุนประกันสังคมนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้มันมีปัญหาจริงๆว่าคนที่ไม่ได้เงินเยียวยานะครับแล้วรอความช่วยเหลือจากกองทุนประกันสังคมนั้นเขาไม่ได้รับเงินจากกองทุนประกันสังคมทั้งที่ในความเป็นจริงเขาเดือดร้อนเขาไม่มีงานทำเขาตกงานเขาถูกนายจ้างบีบให้หยุดงานจากสภาพความเป็นจริงนะครับเรื่องนี้รัฐบาลต้องเข้ามาแทรกแซงโดยด่วนหม่อมเต่ายืดญาติหม่อมเต่าไม่ทำงานเร็วตามคำพูดนะครับหม่อมเต่าชื่อเต่าทำงานควรจะเร็วนะครับไม่ใช่ชื่อหม่อมเต่าแล้วทำงานช้าเหมือนเต่าคนตกงานตั้งแต่ 18 มีนาเยียวยาล่าช้าของคลังคนเขาด่าจนจะเสร็จแล้วแต่ของประกันสังคมหม่อมเต่าช่วยทำให้เร็วหน่อยนะครับอย่าให้ประชาชนต้องไปบุกกระทรวงแรงงานเหมือนไปบุกกระทรวงการคลังเดี๋ยวมันจะยิ่งสับสนวุ่นวายมากขึ้นเดี๋ยวคุยกันต่อช่วงหน้าถึงงานศพของน้องปลายฝนดราม่าคุณประวิตรมาถล่มดร.ทักษิณชินวัตรครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น